สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Wyatt นะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับเล่น Wyatt นะครับสายโจมตีหรือว่าสาย damage นะครับแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต้องบอกว่าเราเป็นสาย damage ที่เราสามารถป่วน killer ได้แบบว่าทำให้หัวร้อนได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่ต้องปามีดได้เก่งเหมือนกันนะ คือผมอาจจะปามีดไม่ค่อยเก่งมากนะครับ เพราะงั้นอาจจะทำให้เขาไม่หัวร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าผมปามีดแบบสามเล่มเนี่ยอย่างน้อยที่จะโดนเลยนะครับก็คือหนึ่งเล่มเนาะ แต่ก็มีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่จะโดนเนาะ คือต้องบอกกันว่าผมเนี่ยปามีดได้แย่มากนะครับ ไม่ว่าจะเล่นกี่เกมมาแล้วนะ ก็คือยังปามีดได้แบบยังห่วยอยู่ครับ คือใครที่มีเทคนิคการปามีดดีๆนะครับก็สามารถบอกผมได้เนาะ ซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับ Wyatt นั้นจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะเป็นชื่อ perk ว่า Tucker Staff นะครับความสามารถของ perk นี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าแต้มสีฟ้านะครับหรือว่าเลือดให้กับเราเนาะสูงสุดที่เจ็ดหน่วยเลยนะครับและ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Shoot Fight นะครับความสามารถของ perk นี้นะครับเมื่อเราสู้กับ killer นะครับจะทำให้ killer เนี่ยติด stun นานขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีเนาะและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Downlet นะครับความสามารถของ perk นี้นะครับเมื่อเราโยนมีดนะครับโดน killer เนาะจะทำให้เรานะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราเนี่ยจะได้รับมีดกลับคืนมาเนาะโดยการดึงออกจากตัว killer นะครับส่วน skill ของ Wyatt นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมสามารถตรงกลางเนาะความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลด cooldown นะครับหนึ่งวินาทีเนาะในการดึงมีดออกมาจากขาของเรานะครับส่วน skill เลเวลที่สองนะครับผมก็สามารถฝั่งขวานะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเรานะครับปามีดโดน killer เนี่ยจะทำให้ killer นะครับเสีย stamina ทั้งหมดที่มีในตัวเลยเนาะส่วน skill เลเวลที่สามนะครับเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็สามารถตรงกลางเช่นกันนะครับความสามารถของ perk นี้นะครับเมื่อเราเนี่ยปามีดโดน killer นะครับจะทำให้ killer เนี่ยติด stun นานขึ้นกว่าเดิมนะครับเจ็ดวินาทีเนาะส่วน skill D ของ Wyatt นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครอยากเล่น perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยค่า stamina เนี่ยหรือว่าแต้มสีเขียวนะครับผมก็จะไปที่บวกสิบห้าเนาะมันก็จะรวมได้ที่สี่สิบหน่วยนะครับและสุดท้ายครับค่าความแข็งแกร่งครับหรือว่าแต้มสีส้มเนี่ยผมก็จะไปที่บวกสิบห้าเช่นกันเนาะมันก็จะรวมได้ที่ห้าสิบหน่วยเลยนะครับซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมนะครับอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมมีสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับครบรอบหนึ่งปีแล้วเนาะหากใครอยากจะซื้อนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยเนาะราคามันถูกมากๆนะครับแล้วก็น่ารักมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Wyatt สายป่วน killer เนี่ยหรือว่าสาย damage นะครับในเกมเนี่ยเราจะปามีดโดน killer บ้างหรือเปล่าครับเกมแรกครับกับ Wyatt ในด่าน Gas Station ครับเหมือนจะเป็นด่านฝนตกด้วยนะโอ้โหด่านยากซะด้วยครับโอเควันนี้ผมพา Wyatt นะครับมาเล่นสายโจมตีเนาะหรือว่าสายสู้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะปามีดได้แบบว่าได้ไม่จำกัดต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะไม่ได้มีดกลับคืนมานะ <laughs> มีโอกาสเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าจะปาได้แบบไม่จำกัดนะคือปาแบบอาจจะไม่ได้กลับคืนเลยทั้งสามรอบเลยผมก็อาจจะเป็นไปได้เนาะคือมีคนคอมเมนต์มาเนาะว่าจริงๆแล้ว Wyatt เนี่ยสามารถโยนมีดแล้วแบบมีดกลับมาในตัวได้ไหมจริงๆทำได้ครับคือวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นให้ดูคือเราปาไปเนี่ยแล้วเราก็ไปเก็บมีดจากตัว killer นะครับ น่าจะมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะผมจำไม่ได้ครับน่าจะห้าสิบหรือเปล่าที่เราจะมีโอกาสที่แบบมีดของเราจะไม่หายไปครับ แต่จริงๆมันก็มีโอกาสที่แบบจะไม่ drop เลยก็มีนะ แบบช่วงที่ผมเล่นจริงๆก็บางทีก็ไม่ drop เลยก็มีนะครับ ทั้งสามทั้งสามเล่มเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนเลย เราจะเปิดประตูช้านิดนึงครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัพค่าความชำนาญมาเลยเนาะ คืออัพแค่แบบว่าโจมตีกับ stamina ครับ เฮ้ยเกมนี้มี Leatherface เหรอ เกมนี้มี Leatherface ครับ Hitchhiker แล้วก็คุณลุงโบนนะ เกมนี้ใส่ฟิลได้นะครับ จริงๆถ้าเล่นยากจริงก็อาจจะใส่ฟิลเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่า ประตูเพื่อนเปิดหมดแล้ว คุณปู่นั่งข้างนอกนะ มีคนใส่วาล์วแล้ว เกมนี้เหมือน Leatherface จะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ฟิลน่าจะอยู่ข้างในนะครับ อุ้ย มีคนมา โดดไปก่อน ไม่ตีครับ เดี๋ยวผมปามีโชว์ ปามีโชว์หนึ่งทีไง อืม ปาไม่โดนเลย ปาไม่โดนก็สู้ครับ แค่นั้นแหละ <laughs> ปาไม่โดนก็สู้ดิครับ รออะไรล่ะ อืม ต่อยหน้าหนึ่งที ยืนงงไปนะครับ Hitchhiker คือผมเป็นคนที่ปาแบบปามีดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ ต้องบอกอย่างนี้ คือปาไม่แม่นเลยครับ ไม่ว่าจะเล่นมากี่เกมก็ยังปาไม่แม่นนะ ใครที่มี trick ก็ฝากบอกผมได้นะครับ แต่เมื่อกี้แบบใกล้ๆอย่างนั้นก็คือแนะนำว่าอย่าปานะ อืม ตันไม่ได้ มุดไปก่อนครับ อย่าตามผมเลยพี่ โดดดีกว่า เราเลือดแดงแล้วอะเพราะงั้นโดดดีกว่าครับ อย่าเล่นเยอะ อุ้ย เหมือน Leatherface จะอยู่ข้างล่างนะเนี่ย ใจเย็นนะครับพี่ เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือน Leatherface อยู่ข้างล่าง จริงด้วย มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย แล้วมีคนเปิดฟิวแล้ว มีคนเปิดฟิวครับ แต่ผมยังไม่ออกไง คือยังไม่ได้เล่นเลย ยังไม่อยากออกครับ เดี๋ยวรอไปจิ้มคุณปู่หน่อยละกัน คือเกมนี้มีคุณลุงโบนนะครับ เพราะงั้นเขาน่าจะวางระเบิดไว้ที่คุณปู่แน่นอนหนึ่งอัน เออผมอยากได้ยาจังเลยครับ มียาให้ผมหน่อยได้ไหมเนี่ย สักหนึ่งขวด โอ้ไม่มีสักขวดเลยครับ จะบอกว่าเพื่อนใช้ไปหมดแล้วป่ะ อย่างนี้คือเล่นไม่ได้นะ เอ่อ ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ผมว่าเพื่อนน่าจะใช้ไปหมดแล้วแน่เลยข้างล่างเนี่ย เพื่อนน่าจะเล่นกับ Leatherface ใช่ไหม เล่นกันอยู่ตรงนี้แหละครับ เฮ้ยยังไง ผมอยู่นี่ คือเราต้องหายาก่อนตอนนี้ คือยาไม่มีเลยครับ ข้างล่างเหมือนเพื่อนจะใช้ไปหมดแล้วอะ คืออย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับ ถ้าเราไม่มียา งั้นเราขึ้นข้างบนแล้วกัน ข้างบนน่าจะมียาครับ เออไม่มี ข้างหน้าน่าจะมีนะ โหข้างหน้าก็ไม่มีครับ โอเคมีอยู่ นึกว่าไม่มี ตกใจหมดเลย คือถ้าไม่มีก็คือเล่นไม่ได้เลยนะ เล่นต่อไม่ได้เลยครับ เล่นต่อมีตายแน่นอน ฟิวน่าจะอยู่ข้างในใช่ไหม เดี๋ยวเราเปิดฟิวอีกรอบครับ แบบ Hitchhiker พังไปแล้ว เปิดฟิวอีกรอบไง เปิด แต่ผมก็ยังไม่ออกไงครับ คือเราต้องปาให้โดนไง คือเราต้องปามีดให้โดนสักหนึ่งครั้งก่อนออก อุ้ยเหมือน Leatherface จะขึ้นมาปะใช่ไหม เออมันจะอยู่ข้างล่างครับ แต่เลือดเราก็ยังน้อยอยู่เลย ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ โหยาคนเล็ก ขึ้นมาแบบตึงหนึ่งปะเนี่ย โอเค เลือดเขียวอยู่ครับ เล่นได้ละ อุ้ยเดี๋ยวก่อนคุณปู่เหลือสี่แล้วเหรอ เร็วมาก โบนน่าจะเล่นสายเก็บเลือดครับ ดูทรงละ แน่นอน ระเบิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จึ๊บนี่ไง ผมบอกแล้วว่าระเบิดมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จิ้มไง จิ้มไปหนึ่งที แล้วเพื่อนเปิดวาล์วแล้ว รอปามีดครับ เฮ้ย บั๊ก อืมปาไม่โดน เดี๋ยวมันปิดแน่นอน เอ้าเดี๋ยวก่อน โอ้โห มันยกมีดไม่ได้ เกมบั๊ก คือเรายกเร็วเกินไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตายเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ติดเล่นเกิน ตายละ มันมาปะเนี่ย คือเมื่อกี้เรายกมีดแล้วนะครับ แต่มันไม่ยกให้นะ คืออะไรวะน่ะ เกมดีโคตร ผมว่าเราอาจจะต้องออกแล้วล่ะ วาวเปิดเลยครับ ไปวาวดีกว่า คือถ้าไม่ออกตายแน่นอน จริงๆเมื่อกี้ถ้ายกมีดได้เราอาจจะโดนนะดอกสุดท้าย แต่ไม่โดน เพราะเรายกมีดไม่ได้ เกมดี หรือจอยผมจะพังวะเนี่ย เกมที่สองครับกับ Wyatt ในด่าน gas station อีกแล้วนะครับ แล้วเราเกิดใกล้ killer เลย Leatherface อยู่ข้างๆเราครับ เราต้องรีบแล้ว เราอยู่ในด่าน gas station อีกแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นตอนกลางคืนอีกแล้วเนาะ น่าจะไม่ใช่ฝนตกนะครับ จริงๆด่าน gas station ต้องบอกว่าเป็นด่านที่ออกบ่อยมากๆนะ ทุกคนน่าจะเห็นผมเล่นแบบ gas station ทุกคลิปเลยปะ มีความเป็นไปได้ผมรู้สึกว่าเราเจอบ่อยมากเลยครับ แล้ว Leatherface มาแล้วใจเย็น คือเกมนี้ต้องบอกว่าเราต้องใช้ยาประหยัดประหยัดนิดนึงนะครับเพื่อน <laughs> เกมเมื่อกี้คือยาไม่มีเลย คือเราต้องขึ้นไปเอายาข้างบนเลยครับ คือข้างล่างยาไม่มีแล้วอะเพื่อนเล่นไปหมดเลยครับ โอเคเพื่อนเปิดแล้ว ขอบคุณครับ Leatherface มา เดี๋ยวก่อน โดนสับปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่มา ตกใจนึกว่าจะมาหาเรา น่าจะไปหาใครสักคนครับตรงนั้น เกมนี้ฝั่ง killer มีคุณลุงโบนครับซิซี่แล้วก็ Leatherface นะ เหมือนจะคล้ายๆเดิมครับ แต่เกมเมื่อกี้เหมือนจะมี Hitchhiker ใช่ไหม เกมนี้เปลี่ยนเป็นซิซี่แทน เราใส่ฟิลได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีคุณลุง HANDS เนาะ ช่วงนี้คุณลุง HANDS ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยครับ น้อยมากเลย แล้วเกมนี้เพื่อนเล่นค่อนข้างเร็วแล้วเนี่ย กล่องไปอยู่ไหนเอ่ย โอเคอยู่ข้างในครับ เกมนี้มีตัวแถบตัวเดียวนะ ก็คือคุณลุงโบนครับ เพราะงั้นชิลเลย เราใส่ฟิลได้ครับเกมนี้ง่ายเลย คุณปู่ไม่ร้องด้วยขอบคุณครับโอ้ วิ่งใกล้ขนาดนี้แล้วคุณปู่ก็ยังไม่ร้อง ขอบคุณนะครับ เกมนี้วาวอยู่ไหนเอ่ยผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราใส่วาวหน่อยละกัน เกมนี้ mission ของเราคือต้องปามีดให้โดนครับสักหนึ่งอัน <laughs> เกมเมื่อกี้ปาไม่โดนเลย คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่จอยหรือว่าเกมมัน bug หรืออะไรผมไม่แน่ใจนะ คือ stamina เราหมดเร็วเกินไปปะเนี่ย วิ่งนิดเดียว stamina หมดอีกแล้วเดี๋ยวก่อน up มาสี่สิบหน่วยนะครับพี่ คือแบบเมื่อกี้ผมยกแล้วมันก็แบบไม่ยอมยกมีดให้อ่ะงงมากเลย เกมนี้เพื่อเล่นเร็วครับประตูลับเปิดไปแล้วโอ้เร็วมาก คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเพื่อนเล่นไปแล้ว ยังไงครับคุณลุงโบน เล่นกับผมหรือเปล่า ผมมุดไงแค่นั้นแหละ เฮ้ยมันไม่ตามว่ะ ไม่ตามเหรอครับปิดทำไมไม่ให้ปิด จิ้มหลังไปหนึ่งที ยังไงครับยืนงงไปนะ ยืนงงไปนะครับคุณลุงโบน ตามเป้า โอเคน่าจะได้เกือบเหลืองครับ เขาน่าจะปิดละ เฮ้ยยังไง ปามีดดีครับบอกเลย ปิดเสร็จผมปาแค่นั้นแหละ อืมโอ้โหมันติด cooldown อยู่ครับ ปาไม่ได้ ตามไหม โอเค นี่ไงโอ้โหมันยกไม่ได้อีกแล้ว คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรเอ่ยเมื่อกี้เรายกแล้วก็ยกไม่ได้ครับ ทันปะโอเค ทันอยู่ครับ เฮ้ยยังไง ปาไงรอบนี้ต้องโดนอืมหลังแอนไปดิครับ หลังหักไปเลย ขอมีดกลับด้วย Leatherface มาปะ แน่นอนว่ามันมา มันมาหาผมครับตรงนี้มันไม่ได้แย่ละ แย่แล้วครับ สับไปหนึ่งทีไงไม่โดน ตันหน้าด้วยหนึ่งที ยังไงครับ ยังไงครับ Leatherface stun เลือดเปล่า stun เลือดเปล่า สตาร์ทดิ ผมก็ปาใส่หนึ่งทีไงสตาร์ทเสร็จ ติดตันไปนะครับ ออกกระดูกด้วยหนึ่งอัน มันมาปะ โอเคไม่มาครับ หรือว่ามาวะนะ น้องซิซี่อยู่ข้างหลังเรา อุ้ยระเบิดแย่ละ โอ้โห ระเบิดไม่ โอเค Leatherface เลื่อยดับพอดีจิ้มหลังไปด้วยหนึ่งที อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหตายปะเนี่ย ตายเลยครับแย่ละ stamina หมดด้วย โหยังไง วิ่งไปก่อน มุด โอเค โดดได้ครับ มีหวังตายแน่ ปาหน่อยไหม อืม ไม่โดน แย่ละ แย่ละ โดด โอ้โห เลือดเหลือหนึ่งครับเมื่อกี้ รอดได้ไงวะน่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห มันตามลงมา แย่ละ มันตามลงมาข้างล่างเลยครับ ตายแน่เลย ตายแน่เลย โอเค ฟิวเปิดละ ฟิวเปิด ฟิวเปิด วิ่ง วิ่งครับ โกงความตาย อีกนิดเดียว เรียบร้อย ขอบคุณครับ ใครเปิดฟิวให้เราวะเนี่ย เกมที่สามครับกับ Wyatt ในด่าน Slugger House ครับ เหมือนจะเป็นฝนตกด้วย โอ้โห ทำไมคลิปนี้เราได้เล่นแต่แบบด่านตอนคืนหมดเลยวะเนี่ย ไม่ได้เล่นตอนเช้าเลยครับ ไม่ได้เจอแสงพระอาทิตย์เลย เหมือนจะเป็นตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ฝนตกด้วย สำหรับด่าน Slugger House ฝนตกนี่จริงๆก็ไม่ได้เล่นยากมากครับ เล่นง่ายอยู่ แล้วน่าจะทำให้ killer มองหาเรายากเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน มันไม่มี pick lock เลยครับตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวนี้ pick lock มันเกิดแปลกมากเลยอะ <laughs> หรือว่าแบบผมเป็นคนเดียววะ มีใครเป็นเหมือนผมไหม เล่นแล้วแบบ pick lock ไม่เกิดเลยครับ ไอ้ตรงที่มันควรเกิดอะประจำอะครับ มันก็ไม่เกิดนะ ผมก็งง อะไรวะเนี่ย คือเราต้องแบบมาข้างหลังเลยเหรอ แล้วข้างหน้าเราต้องไปเปิดประตูยังไงครับ อะไรวะเนี่ย เกมดี เวลาผมเล่น killer นะ เกิดแบบไม่แปลกแบบนี้เลยครับ พอผมเล่น sur เท่านั้นแหละ มีแต่แบบอะไรให้ผมแบบตกใจ เกมนี้ฝั่ง killer มีคุณลุง HANDS ครับ Hitchhiker แล้วก็ Johnny นะ เกมนี้ใส่ฟิวไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามีคุณลุง HANDS เนาะ นานๆทีเราจะได้เห็นคุณลุง HANDS นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนคุณลุง HANDS จะแบบไม่ค่อยยอดฮิตแล้วเท่าไหร่ ส่วนมากคนก็ไปเล่นตัวเก่าแล้วเนาะ ไม่ค่อยมีใครเล่นแบบตัวใหม่เลยครับ มันก็โกงแหละเมื่อก่อน แต่มันก็ไม่ได้โกงมากครับ แน่นอนว่าคุณลุง HANDS เนี่ยต้องเล่นแบบกับทีมนะ ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยเล่นยากครับ เดี๋ยวเราเอากระดูกไปด้วยแล้วกันครับ เกมนี้มี Johnny นะ เผื่อเราจะได้สู้หน่อย ถ้าใช้ผมปามีดก็คงปาไม่โดนครับ เพราะงั้นเอากระดูกไปดีกว่า สู้ระยะประชิดน่าจะดีกว่าครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปยกมีดทำไมวะเนี่ย โอเค ฝนตกจริงด้วยครับ คุณปู่นั่งตรงนี้นะ ผมไม่อยากใกล้คุณปู่เลย เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะพยายามไปเปิดประตูแดงฝั่งแบตเตอรี่ให้ได้ก่อนนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ killer อยู่ไหนบ้าง เฮ้ย มีคนตีกันอยู่ข้างๆเราครับ killer อาจจะอยู่ตรงนั้น เฮ้ย มีคนเปิดประตูนี้ไปแล้วนี่ เหมือนเพื่อนจะเข้าไปข้างในแล้วปะ ผมไม่แน่ใจครับ แต่คิดว่าน่าจะใช่ Hitchhiker มา ปามีดไง ผมปามีดนี่ครับ ไม่โดน ยังไง ยังไงผมหมุน หมุนแล้วก็วน วนหนึ่งทีไง วนแล้วก็จะเข้าครับ แล้วก็ตันหน้าไปหนึ่งทีไม่โดนด้วย อุ้ยมันตามมาเดี๋ยวก่อน แย่ละ อืม โดนหนึ่งทีครับ เต็มเต็มหัว ขอมีดกลับด้วย ยังไง เล่นกับผมต่อเปล่า มุดไปหนึ่งทีไง มุดเสร็จก็ลงข้างล่างไงครับ แล้วก็วนกลับที่เดิม แค่นั้นแหละ มันเป็นสูตร น้อง น้องไม่เห็นพี่หรอก เดี๋ยวเราออกแล้วกันครับ เจ็บ ไปดีกว่า มันเป็นเทคนิคครับทุกคน คือเราทำให้เขางงแล้วเราก็กลับออกมาอีกรอบ แบบไม่ปิดประตูด้วย ให้มันรู้ไปเลยว่าเราออกมาแล้ว อืม กล่องฟิวอยู่ตรงนี้ครับ มีคนติดแถบนะ จริงๆเราเปิดกล่องฟิวไว้ก็ได้นะ แต่เราก็จะเสียกระดูก ไม่เป็นไร ตรงนี้คุณลุงแฮนใช้ skill ไว้ครับ จริงๆก็มีคนถามผมเหมือนกันนะว่า skill ของลุงแฮนเนี่ย มันแบบว่ามันดีไหม จริงๆมันก็ดีนะครับ มันก็ทำให้เราเสียกระดูกนี่แหละ เพราะงั้นผมว่ามันก็ดีอยู่นะ สำหรับผมนะครับ สำหรับคนอื่นผมไม่แน่ใจ จริงๆมีดเราเนี่ยสามารถทำลายแถบได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ใช้แล้วกันมันเปลืองครับ เดี๋ยวก่อน มันมาอีกแล้ว ผมมุดไง มุดหนึ่งที มุดตามเป้า เฮ้ย มันไม่ตาม โอ้โห นึกว่าจะตามไม่บ้า เดี๋ยวเราเข้าข้างในแล้วกันครับ ข้างในน่าจะไม่มีคนผมว่า เราน่าจะอยู่เจนกันครับ เฮ้ย คุณปู่เลเวลหนึ่งแล้ว ย้อนครับ ผมคิดว่าน่าจะไป generator กันหมดแล้วนะ เพื่อนเราด้วยครับ น่าจะมีเราอยู่ข้างในคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดประตูนี้ก่อนแล้วกันครับ เฮ้ย แล้ว gen ดับไปแล้ว เดี๋ยวก่อน คนอื่นจะรอดหมดเลยครับ ผมน่าจะไม่รอดปะเนี่ย มีดเราดับ gen ไม่ได้ด้วยครับ เราอัพมาเป็นฝั่ง stun เนาะ เพราะงั้นดับไม่ได้ครับ แล้วคุณปู่โดนจิ้มแล้ว เกมนี้เพื่อนเล่นแบบตึงเหมือนกันนะ โหดกันมากเลยครับ อืม ตรงนั้นมี pick lock ครับ เดี๋ยวเราเอา pick lock ไปเปิดก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยปิดครับ จริงๆเราก็ปิดไม่นานเนาะ ประมาณสิบวิครับ เขาน่าจะไม่ตามเรามาใช่ไหม เมื่อกี้ Hitchhiker น่าจะไม่เล่นกับเราแล้วครับ เราปาแบบตันหน้าเขาไปหนึ่งที เขาไม่อยากเล่นด้วยแล้ว เว้ย เดี๋ยวผมใช้ให้ดูแล้วกัน ในการปามีดใส่ เอ่อ แท็บครับ มันก็จะไม่ได้ เอ่อ น่าจะต้อง <laughs> น่าจะต้องอัพครับ <laughs> ผมผิด โอเค เอาใหม่ น่าจะต้องอัพมาอีกฝั่งหนึ่งครับ มันมีฝั่งที่ต้องอัพอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เราอาจจะอัพมาฝั่ง stun ครับ เพราะงั้นน่าจะไม่ได้นะ อาจจะผิดไปนิดนึงครับ ข้อมูลของผม ทุกคนต้องศึกษากันด้วยนะครับ แบบอย่าอย่าเชื่อผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ บางทีผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ คือมันสามารถทำทำทำลายได้จริงๆแหละ แต่ว่าเราต้องอัพมาอีกฝั่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ มันจะมีฝั่งที่เราปิด gen ได้ ปิดแบตเตอรี่ได้ แล้วก็ฝั่งที่เราปาไปแล้ว killer จะติด stun ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นทำลายแถบเนาะ น่าใช่นะครับ ใช่ไหม ใครที่รู้ก็ฝากบอกผมด้วยนะครับ น่าใช่แหละ อาจจะไม่ผิดแล้วอันนี้ แต่เมื่อกี้น่าจะผิด โอ้โห เขินเลย ตอนแรกคิดว่าเอ้ยปาไปแล้วมันพัง ไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวก่อน มีคนมา เฮ้ย แล้วเขาติดสตันได้ไงวะเนี่ย จิ้มหลัง จิ้มหลังที จิ้มหลังที ไม่ได้ครับ โดดแล้วกัน ติดสตันมาจากไหนวะเนี่ย น่าจะ น่าจะนี่แน่นอน อ๋อ เมื่อกี้เราไม่มีกระดูกแล้ว โอ้โห หลอนอะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมลืมไปว่าผมทำลายแถบไปครับ ก็เลยไม่มีกระดูก โอ้โห ก็ให้เราก็ว่าทำไมแบบเราจิ้มหลังไม่ได้วะเนี่ย หลอนอะไรวะเนี่ย ไม่มีสติเลย คือเขินไง เขินเราไม่มีสติเลยครับ เดี๋ยวเรากลับไปแบตเตอรี่อีกรอบแล้วกันครับ เพื่อนเราก็ยังไม่ออกเนี่ย น่าจะเล่นกันอยู่ครับ ผมคิดว่าเมื่อกี้เขาอยู่ไอ้นี่นะ เจนครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ น่าจะเฝ้าอยู่ในแบตนี่แหละ งงเลย โอ้โห เขินเลยครับ เขินรอบสอง ตอนแรกคิดว่า เอ้ย จะรอดละ โดยการปามีดไปโชว์ทุกคน แต่จริงๆไม่ใช่ครับ โอ้โห เขินเลย แล้วรอบที่สองจะไปจิ้มหลังเขาแต่ไม่มีกระดูกไอ้บ้า เออ เหมือนมีคนเปิดเจนปะใช่ไหม เหมือนมีคนเปิดวาล์วหรือเปล่าครับเมื่อกี้ Johnny อยู่ตรงนี้นะ เยบไม่มีใครอยู่หรอครับ Johnny อุ้ย เมื่อกี้ใครชนวะนะ ไม่เห็นผมปะ โอเคไม่เห็นครับ เรียบร้อย ผมก็วิ่งดิครับ รออะไร รออะไรเลยครับ ก็วิ่งดิครับ ลุงแฮนน่าจะออกมาแล้วหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้เพื่อนเรา เปิดวาล์วครับเขาน่าจะมาดับปะ ดับไม่ดับไม่รู้แหละ ผมไปก่อนละ
I can't shake 'em.
เยบ น่าจะไม่มีใครอยู่ครับ ไปไวแอดวิ่ง เขาน่าจะใส่แท็บไว้นะ ต้องระวังครับ
I gotta be quiet.
โอเค รอบนี้เรามีกระดูกไง เรากระดูกมาครับ ปิดแบตเตอรี่ อาจจะปิดนานนิดนึงครับ เราไม่ได้อัพค่าความชำนาญมาเลยเนาะ แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่ครับ ได้อยู่ น่าจะทันนะรอบนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เขาน่าจะอยู่กันข้างนอกครับ เพราะงั้นรอบนี้น่าจะทัน โอเค เรียบร้อย มาดิครับ คุณลุงแฮน ผมพร้อมละ เฮ้ย ยังไง ถ้าเราปาไม่โดนนี่ก็คือ เราน่าจะออกไม่ได้นะครับ ยังไง ผมปามีดใส่แค่นั้นแหละ ปิดดิ เฮ้ย
Might have to fight my way out of this.
ปามีดใส่ไปหนึ่งที หลังหักดีครับ ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว
I saw something sitting on your bed.